Yourself and rise, rise, make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคิวของนารูโตะแล้วนะครับผมที่เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ขอกันมาอย่างมากมายหลังจากที่ทำซาสึเกะไปนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำของนารูโตะกันบ้างซึ่งผมก็หามาอย่างเต็มกำลังและสุดความสามารถแล้วนะครับผมก็มีมาได้8คนนั่นเองซึ่งก็จะน้อยกว่าซาสึเกะ1คนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทั้ง8คนนี้เนี่ยจะมีใครกันบ้างและจะตรงใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องขอเตือนกันไว้ทุกคลิปเลยนะครับว่าคลิปของช่องเราเนี่ยทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำของซาสึเกะไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็ขอของนารูโตะกันเข้ามาซึ่งของนารูโตะอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าจะมีทั้งหมด8คนนะครับผมซึ่งจะน้อยกว่าซาสึเกะ1คนก็มันไม่แปลกเท่าไหร่หรอกเพราะว่านารูโตะเองเนี่ยโดยความหล่อส่วนตัวผมนะว่าน้อยกว่าซาสึเกะแต่ในเมื่อเป็นพระเอกเนี่ยก็น่าจะมีสาวๆเนี่ยหลงมาชอบบ้างนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าเอากฎกติกาเหมือนซาสึเกะเลยนะคือแบบชอบนิดหน่อยเราก็เอามานะครับผมหรือว่าชอบโดยที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรมากเราก็เอามานะครับก็จะกฎคล้ายๆเหมือนซาสึเกะเลยซึ่งคนแรกเนี่ยก็จะเป็นซากุระนั่นเองนะครับผมยกให้เป็นซากุระเพราะว่าตัวของนารูโตะเนี่ยหลังจากกลับมานะครับผมจากการฝึกกับจิระยะ2ปีก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ได้เจอกับซากุระซึ่งซากุระในตอนนั้นเนี่ยน่าจะหลงผิดหรือว่าหลงทางก็ไม่รู้นะมองนารูโตะเนี่ยเท่ขึ้นนะครับผมดูแมนขึ้นแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับผมก็มีแบบชอบบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าชอบหลงไหลอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็มีแค่แบบชมอะไรทำนองนี้แต่ก็ถือว่าชอบเพราะว่าซากุระเองเนี่ยก็เขินเหมือนกันนะครับผมแต่ก็เป็นการชอบในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราก็เลยนับรวมมาด้วยเลยให้ซากุระเนี่ยเป็นเบอร์1เลยนะครับเพราะว่าตัวนารูโตะเองก็มีการชอบซากุระเหมือนกันนะครับผมในสมัยอดีตนะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนที่2กันเลยดีกว่าคนที่2เนี่ยเราก็จะยกให้เป็นของอีโนะนั่นเองนะครับผมทุกคนเนี่ยก็คงจะงงใช่ไหมครับว่า อีโนะเนี่ยมันไปชอบนารูโตะตอนไหนนะครับผมก็จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับผมที่นารูโตะเนี่ยหลังจากที่ปราบเพนทั้ง6คนได้แล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ได้พุ่งไปหานางาโตะที่เป็นเพนตัวต้นหรือว่าเป็นเพนต้นตำรับเลยเนี่ยเขาก็ได้มีการไปเคลียร์กับนางาโตะด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ดันเคลียร์ได้แล้วก็สามารถที่จะจัดการเพนได้ทั้งหมดแล้วก็สามารถไล่โคนันเนี่ยกลับไปได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เชิงว่าไล่หรอกแต่ในฐานะของคนในหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยมันก็เหมือนกับว่านารูโตะเนี่ยเป็นฮีโร่นะครับที่สามารถไล่เพนได้ด้วยตัวของตัวเองนะครับผมหรือว่าจัดการได้นั่นเองเอาเป็นว่าจัดการได้แล้วกันนะครับผมนารูโตะเนี่ยหลังจากจัดการอะไรเสร็จปุ๊บเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านนะครับผมโดยมีคากาชิเนี่ยแบกมาเลยนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยหมดแรงซึ่งพอมาถึงเนี่ยก็มีคนกรูกันเข้ามาเพราะว่าแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็เหล่าเพื่อนๆเขาเนี่ยก็พูดกันต่างๆนานานะครับว่านารูโตะเก่งอย่างนั้นนารูโตะก้าวข้ามอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งนะครับผมที่อีโนะเนี่ยเขาได้พูดออกมาจากปากเลยนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเริ่มที่จะหลงรักนารูโตะซะแล้วสิน่าจะหลงรักโดยความเก่งของนารูโตะนะครับผมบวกกับว่าตัวของนารูโตะเองเนี่ยตอนนั้นก็ถือว่าอายุเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มแตกหนุ่มแล้วด้วยนะครับผมก็น่าจะมีความหล่อเนี่ยหลุดออกมาบ้างนะครับเพราะว่าพ่อของเขาเองอย่างมินาโตะเองเนี่ยก็หล่อไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับนารูโตะเนี่ยก็น่าจะได้มาบ้างนะครับผมก็เลยทำให้อิโนะณตอนนั้นเนี่ยหลุดปากพูดออกมาเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเริ่มที่จะหลงรักนารูโตะซะแล้วนะครับผมแต่ก็เหมือนกับซากุระนั่นแหละครับผมเป็นการแบบว่าชอบแบบสั้นๆนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังคงรักซาสึเกะอยู่อย่างที่เราได้ทำคลิปไปนะครับผมก็เดี๋ยวไปต่อที่คนที่3กันเลยดีกว่าคนที่3เนี่ยก็จะเป็นการชอบระยะสั้นๆเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นซึนาเดะนั่นเองหลังจากที่นารูโตะซึนาเดะจิระยะเนี่ยได้สู้กับโอโรจิมารุแล้วก็ไอแว่นคาบุโตะไปเรียบร้อยปุ๊บซึนาเดะเนี่ยเขาเคยสัญญากับนารูโตะไว้นะครับว่าถ้านารูโตะเนี่ยเป็น master หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งในวิชากระสุนวงจักรได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะยอมยกสร้อยคอของรุ่นที่1ให้เลยนะครับผมแต่พอหลังจากที่สู้กันเสร็จปุ๊บซึนาเดะเนี่ยเขาก็ได้ทำตามสัญญานะครับโดยที่เขาเนี่ยยกสร้อยคอให้กับนารูโตะแต่ในช่วงท้ายเนี่ยก็ได้มีการมาดวลกันนะครับผมพอหลังจากดวลกันเสร็จเนี่ยเขาดีดผ้าคาดหน้าผากของนารูโตะออกนะครับผมก็ได้หอมบนหน้าผากของนารูโตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เอามือเนี่ยไปจับตรงที่หน้าอกของนารูโตะแล้วก็บอกว่าเป็นผู้ชายที่ดีนะและเขาก็เขินหน้าแดงด้วยนะครับสำหรับซึนาเดะซึ่งผมมองว่ามันเป็นการชอบแบบว่าความดีของนารูโตะนะครับผมแล้วก็มองว่าถ้านารูโตะเนี่ยมีอายุราวคราวเดียวกับซึนาเดะเนี่ยอาจจะได้เป็นแฟนกับซึนาเดะก็ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยซึนาเดะก็ถูกใจนารูโตะไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาเองเนี่ยยังไม่เคยทำแบบนี้กับจิระยะเลยนะตัวจิระยะเองนะตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะอิจฉานารูโตะน่าดูเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนที่4กันเลยดีกว่าคนที่4เนี่ยก็จะเป็นการบังคับให้ชอบนั่นเองนะครับซึ่งเขามีชื่อว่าชิซุกะนั่นเองนะครับผมก็ลองไปหาดูกันได้ที่ตอน 135 นะครับผมในนารูโตะตำนานวายุสลาตันนั่นเอง ซึ่งชิซุกะเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของหัวหน้านินจาที่อยู่หมู่บ้านนาเดชิโกะนั่นเองนะครับผมที่เป็นเหมือนหมู่บ้านนินจาหญิงล้วนอะไรทำนองนี้ ซึ่งเรื่องเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างนี้นะครับผมจิระยะเนี่ยได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านนี้ เพื่อที่จะไปหาข้อมูลนะครับผมแต่ก็โดนเขาจับได้แล้วก็โดนเขาไล่ตามมานะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ไปเจอจิระยะหลังจากที่จิระยะหนีออกมาจากหมู่บ้านเขาได้เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้านินจาณตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ได้มีการท้าสู้กัน แล้วก็มีการเดิมพันว่าถ้าจิระยะแพ้เนี่ยต้องยอมแต่งงานกับเขานะครับผมและทั้งสองเนี่ยก็ได้สู้กันจนกระทั่งจิระยะเนี่ยหยุดการต่อสู้ไว้แค่นั้นนะครับผมแล้วก็ได้บอกกับพวกเขาว่าให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยสู้กันต่อนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็โดนนารูโตะด่าไปเหมือนกันนะครับว่าไปสัญญาซีซัวอะไรไว้ก็ไม่รู้ตัวนารูโตะเนี่ยต้องมารับผิดชอบเลย ซึ่งตัวของชิซุกะเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของผู้หญิงคนนั้นด้วย ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วนะครับว่าเขาชื่ออะไรถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมเขาก็ได้มาทำตามสัญญาที่อาจารย์เขาเนี่ยฝากฝังมาให้นะครับผมก็มาตามหาตัวนารูโตะทั้งที่เขาเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วนะครับผมแต่กฎของหมู่บ้านเนี่ยคือต้องหาผู้ชายแบบเก่งๆเท่านั้นนะครับผมก็เลยมาตามหาตัวนารูโตะเพื่อที่จะสู้แล้วก็ให้นารูโตะเนี่ยแต่งงานกับเขานั่นเอง แต่ตัวนารูโตะก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ยอมนะครับผมถึงเขาจะสู้ชนะ แต่เขาก็ไม่ยอมแต่งให้นะครับผมโดยที่เขาให้เหตุผลว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วอะไรทำนองนี้ ซึ่งเป็นซากุระนั่นเองนะตอนนั้นนะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวของชิซุกะแล้วก็นารูโตะเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ตัวของชิซุกะเนี่ยต้องมาชอบนารูโตะหรือว่าต้องมาแต่งงานกับนารูโตะเพราะว่าโดนทางหมู่บ้านเนี่ยบังคับนั่นเองนะครับต้องมีสามีที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเท่านั้นนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นการชอบเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นการบังคับก็ตามนะครับผมก็หยิบตัวละครนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเล็กๆน้อยๆเราก็จะหยิบมานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตัวนารูโตะรับรองได้นะครับมีผู้หญิงชอบเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมก็เลยหยิบมันมาด้วยก็ถ้าไม่ถูกใจพี่ๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตัวละครที่ 5 กันต่อเลยดีกว่า ตัวละครที่5เนี่ยก็จะเป็นตัวละครใน The Movie นะครับผมที่ผมมองว่าตัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะชอบกับนารูโตะเนี่ยมากที่สุดทุก The Movie มารวมกันแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดเลย นั่นก็คือชิออนนั่นเองนะครับผมก็อยู่ใน The Movie ฝืนพรหมลิขิตพิชิตความตายนั่นเองนะครับผมก็เป็นหญิงสาวที่เป็นริโกะนะครับผมที่สามารถมองอนาคตได้ว่าใครเนี่ยจะตายใครจะอยู่นะครับผมโดยที่เนตรของเขานั่นเองนะครับผมและตัวของชิออนเองเนี่ยเขาก็โดนหมายหัวเอาไว้นะครับผมจากคนที่ชื่อโมเรียนั่นเอง ซึ่งณตอนนั้นนะครับตัวของนารูโตะเนี่ยก็ได้ถูกส่งไปทำภารกิจ เพื่อที่จะปกป้องชิออนนะครับผมโดยการที่พาชิออนเนี่ยไปยังแคว้นทาคินั่นเองนะครับเพราะว่าตัวชิออนเองเนี่ยเขาอยู่แคว้น โอนินั่นเองนะครับผมให้นำตัวชิออนเนี่ยไปแคว้นทาคิเพื่อที่จะไปผนึกร่างของโมเรียนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ไปหาดูได้ใน The Movie ตอนนี้นะครับผมก็มีภารกิจตามนี้ ซึ่งจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นารูโตะเนี่ยพาชิออนไปนั่งอยู่ตรงต้นไม้นะครับผมและดูเหมือนว่าชิออนเนี่ยเขาก็บ่นว่าชะตากรรมนารูโตะเนี่ยต้องตายถ้านารูโตะไม่ตายเนี่ยเขาก็ต้องตายซึ่งนารูโตะเองก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมหรอกอะไรทำนองนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยนารูโตะจะสะบัดบ๊อบแล้วเหมือนชิออนจะเห็นในความหล่อนะครับผมก็เลยเขินแล้วพอยิ่งนารูโตะเนี่ยเอาหน้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะยิ่งเขินหนักจนต้องหันหน้าหนีเลยนะครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายของ The Movie ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าชิออนเนี่ยเขาก็ยังอยากจะคงเป็นมิโกะต่อนะครับผมแต่เขาเนี่ยก็จะสืบทอดพลังและความรู้ทั้งหมดที่เขาเป็นมิโกะเนี่ยให้กับลูกของเขาและเขาเนี่ยก็เผลอชวนนารูโตะให้ไปช่วยทำด้วยนะครับผมซึ่งมันก็แปลความหมายได้หลายอย่างแต่ดูเหมือนว่าพวกลีแล้วก็พวกซากุระอะไรทำนองนี้จะแปลความหมายว่าไปช่วยทำลูกกันไหมอะไรทำนองนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะรักนารูโตะหรือว่าตกหลุมรักนารูโตะอย่างจริงใจเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ลำดับที่6กันบ้างดีกว่านะครับผมลำดับที่6เนี่ยก็จะเป็นฮินาตะภรรยาของเขานั่นเองนะครับผมตัวของฮินาตะเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยหลงรักนารูโตะมาตั้งแต่เด็กๆเลยซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ฮินาตะหลงรักนารูโตะก็เพราะว่านารูโตะเนี่ยไปช่วยเขานะครับผมหลังจากที่มีเด็กเกเรเนี่ยมาแกล้งตัวของฮินาตะนารูโตะก็ได้ไปช่วยเอาไว้ทั้งๆที่มันก็สู้เขาไม่ได้ด้วยนะครับไปเหมือนไปรับตีนแทนให้อะไรทำนองนี้นะครับผมก็เลยทำให้ฮินาตะเนี่ยหลงรักนารูโตะตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในห้องเรียนนะครับผมที่ไม่สนใจดาราหล่อหรือว่าคนหล่ออย่างซาสึเกะนะครับผมแต่มาสนใจดาราประกอบหรือว่าคนที่ไม่หล่ออย่างนารูโตะแทนนะครับผมอันนี้ก็ล้อเล่นเฉยๆนะครับผมพูดสนุกสนุกเฉยๆก็ฮินาตะก็สนใจนารูโตะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมจนกระทั่งเขาเนี่ยพิชิตใจนารูโตะได้นะครับผมแล้วก็ได้แต่งงานนะครับผมแล้วก็มีลูกมาด้วยกันถึง2คนนั่นก็คือโบรูโตะแล้วก็ฮิมาวารินั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นครอบครัวเล็กๆที่ดูมีความสุขมากๆถึงแม้ว่านารูโตะมันจะไม่ค่อยกลับบ้านก็ตามนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ลำดับที่7กันเลยดีกว่านะครับผมลำดับที่7เนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวตัวเล็กอีกแล้วแล้วก็ผิวคล้ำด้วยนะครับผมนั่นก็คือโจโจนั่นเองนะครับผมโจโจเนี่ยก่อนที่จะไปเจอซาสึเกะอย่างที่เราได้ทำคลิปไปเมื่อคราวนั้นนะครับผมเขาเนี่ยเจอกับนารูโตะก่อนนะครับผมและเขาเนี่ยก็อึ้งแล้วก็เหมือนแบบชอบในความแข็งแกร่งของนารูโตะนะครับผมบวกกับความเท่นิดหน่อยนะครับผมไม่ได้ชอบในความหล่อนะชอบในความแข็งแกร่งแล้วก็บวกกับความเท่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแต่ก็ถือว่าเด็กคนนี้มีรสนิยมที่แปลกนะครับผมชอบคนที่อายุเยอะกว่าถึงขั้นว่าเป็นลุงได้เลยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นประชาชนนั่นเองนะครับผมพอหลังจากที่นารูโตะเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษแห่งโลกนินจาแล้วก็ยังเป็นวีรบุรุษแห่งสงครามนินจาครั้งที่
ผม
4 ด้วยนะครับผมก็ทำให้นารูโตะเนี่ยมีฐานแฟนคลับเยอะขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบจากไหนต่อไหนเนี่ยก็ยินดีมาให้ของขวัญกับนารูโตะถึงกับขั้นว่าในภาคของ The Last เนี่ยตัวนารูโตะเนี่ยต้องหอบของขวัญแบบแทบจะมองไม่เห็นทางกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่ามีคนตกหลุมรักนารูโตะเนี่ยเยอะมากๆ แต่ก็เป็นตัวประกอบที่เราไม่รู้จักนะครับผมเป็นผู้หญิงเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราก็นับมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวของซาสึเกะเนี่ยไม่มีใช่ไหมเพราะว่ามันชั่วร้ายเกินไปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กลับมากลายเป็นคนดีแล้วแต่ตอนนั้นก็ดูเหมือนแบบมืดมนหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีใครชอบนะครับผมแต่นารูโตะเนี่ย เยอะจริงๆนะครับผมของขวัญนี่เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและผมก็ต้องขออภัย ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดหรือทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไม่พอใจเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ